สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมีนาคม 2566 จะมีข่าวอะไรบ้าง เชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ วันที่ 9 มีนาคม 2566 นายวิเชียร สงสุรินทร์ เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง จัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ณ แปลงพยากรณ์ทุเรียนของนายอนันต์จันทิน หมู่ที่ 9 ตำบลล่มเมือง อำเภอเมืองพัทลุง เพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในแปลงพยากรณ์ระดับอำเภอครั้งที่ 1/2566 ร่วมกับเกษตรกรเจ้าของแปลงพยากรณ์มังคุด ทุเรียน เงาะ และลองกอง และเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุง เพื่อประเมินข้อมูลการออกดอกและให้ผลผลิต แยกตามชนิดพืช เพื่อเป็นข้อมูลเทียบเคียงประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ และจัดทำแผนกระจายผลผลิตไม้ผลออกจากแหล่งผลิต เพื่อใช้วางแผนการดำเนินงานบริหารจัดการไม้ผล ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 เกษตรเมืองพัทลุงลงพื้นที่ตำบลนาท่อม ติดตามเยี่ยมเยียนครัวเรือนเป้าหมาย คนจนคนเปราะบาง มิติด้านอาชีพและรายได้จำนวน 5 ครัวเรือน โดยครัวเรือนเป้าหมายได้เพาะปลูกพืชที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย ทั้งนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง จะสนับสนุนเชื้อขยายไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้ในการป้องกันโรคพืช และช่วยส่งเสริมระบบราก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชปลูกของครัวเรือนเป้าหมาย ได้แก่ พลู ไม้ผล พืชผักให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายต่อไป และเมื่อวันที่ 25 มีนาคม เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง จัดกิจกรรม โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 3 โดยนำเกษตรกร 30 ราย ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง ศึกษาดูงานแปลงเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ของนายณัฐพลหนูแสง เจ้าของแปลงเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามรอยพ่อ 1 ไร่ได้หลายแสน หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา โดยนายณัฐพลหนูแสง ได้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเกษตรกรผู้นำ พร้อมนำชมแปลงเรียนรู้ ซึ่งมีการทำกิจกรรมการเกษตรที่หลากหลาย ได้แก่ การปลูกผัก ปาล์มน้ำมัน การเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงสุกร เลี้ยงเป็ด และไก่ไข่ ซึ่งสามารถสร้างรายได้มุ่งพัฒนาสู่ความยั่งยืนในอนาคตต่อไป